สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นไอ้เหี้ยราชาอสูรเฮ้ยกูคือดันเจดันเจดันเจคือใครวะกูคือดันเต้นะ ร่าง Devil Trigger นะโอ้โหโคตรเท่เลยนะท่านผู้ชมเราก็มาออกห่างจากสายพันธุ์มังกรบ้างนะตอนนี้เรามาเป็นสายพันธุ์ปีศาจกันดีกว่านะท่านผู้ชมโอ้โหดูดิตัวไม่อย่างเท่นะสายพันธุ์ปีศาจแล้วทำไมหัวกู หัวกูโรนแบบนี้วะท่านผู้ชม มันเหมือนบางอย่างมันขาดหายไปว่ะเฮ้ย เฮ้ยเราเหมือนบางอย่างมันขาดหายไปจริงๆนะ <laughs> หมุนหัวหมุนหัวคอหักเออหมุนหัวคอหักโอ้นี่สินะสายพันธุ์ปีศาจทุกตัวทำได้นะท่านผู้ชมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นคอนเทนต์สองร้อยปีกันดีกว่านะท่านผู้ชมและการเอาชีวิตรอดสองร้อยปีในครั้งนี้ของผมผมว่าจะไม่มีแล้วนะตายแล้วก็เลิกเล่นนะท่านผู้ชมผมจะตายแล้วตอนไหนกูยอมแพ้กูค่อยเลิกนะท่านผู้ชมมามาดูกันนะว่าจิตใจของผมแม่งจิตใจกูจะฝ่อก่อนหรือเปล่าหรือว่าเราจะสองร้อยปีก่อนนะหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่ตายนะจิตใจกูจะได้ จิตใจจะได้ไม่โดนทรมานนะท่านผู้ชมโอ้โหกูนี่แหละนะดันเต้ร่าง Devil Trigger นะท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้น้องกูมาแล้วนะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีไซน์ที่น่าน่าน่าจะเท่มากๆสำหรับผมมากเลยนะท่านผู้ชมการเป็นปีศาจที่โอ้โหดูดิโอ้เฮียกอดอกด้วยไอ้น้องดูท่าขู่ซะก่อนอือหือเฮียอย่างเท่นะตัวบ้าอะไรเนี่ยนะก็เป็นรองจากมังกรเลย <laughs> ท่ากลัวนี่เหมือนแบบกุมขมับอะไอ้เฮียแบบโอ้ยแม่งเอ้ยกูปวดหัวเลยโอ้ยกูปวดหัวโอ้ไม่ไหวแล้วกูปวดหัว <laughs> กุมขมับนะถ้ากลัวนี่กุมขมับนะกินอาหารโอ้ยได้อาหารแล้วไป เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารบัฟกันต่อแต่ตัวนี้ก็เหนื่อยง่ายอยู่เนี่ยไหนท่านอนโอ้โหท่านอนโอ้โหเฮีย โอ้ไขว่ห้างเลยไอ้น้องท่านั่งนี่ไขว่ห้างนะโอ้โหตัวแม่ตัวมัมมากเลยนะครับผู้ชมไอ้เฮียท่านอนโอ้โหท่านอนเฮียดันเต้กูกลายเป็นตัวมัมไปซะแล้วเฮีย นี่ไปห้างโชว์เลยดิฉันสวยนะจ๊ะ <laughs> ไอ้เหี้ยท่านผู้ชมตรงนี้มี แก๊งเด็กน้อยอยู่ด้วยนะ สวัสดีพวกแก๊งเด็กน้อย เฮ้ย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  เกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้ฝนพิษฝนพิษทุกคน มันคือฝนพิษอ่ะโอ้แย่ โอ้ฝนพิษ เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนลุมทำร้ายนะผู้ชมกูโดนลุมทำร้ายดูดิ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผลกดได้หายไปแล้วนะ ไปได้เวลาหาอาหารแล้ว โอ้โคตรเซ็งเลยเมื่อกี้ไอ้พวก เชื่อนั่นนะไอ้เคนตัวเดียวเลยนะ โอ้แบบนี้เราก็สู้ไม่ได้เลยดิเพราะว่าเรายืนสู้ตรงๆคงไม่ได้ต้องหลอยอย่างเดียวนะหลอยอย่างเดียวตัวนี้นะน่าจะต้องหลอยอย่างเดียวโคตรแย่เลยแม่งจะสเน็กกูมาละ มี The Snake บินด้วยนะ อย่าบินมาหากูนะไอ The Snake เฮียดันเต้อย่างเราต้องมีชีวิตรอดได้ดิวะเดี๋ยวกินอันนี้สักคำหนึ่ง เออแล้วก็ไปหาอาหาร เพิ่ม buff เจริญเติบโตกันนะ โอ้หวังว่าเราจะไม่เจอตัวบินเร็วๆมาไล่จิกหัวนะ ตอนนี้เรายังเด็กอะ่ะ สู้ใครไม่ได้นะ ตัวนั้นแม่งโคตร โคตรน่ากลัวเลยวะ แม่งบินมาหากูหรือเปล่าเนี่ย ขอร้องนะครับพี่ อย่าทำอะไรผมเลย พี่ชาย พี่ชายใหญ่ ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม เรากลับมากันอีกครั้งแล้วกับลูกหลานซาตานผู้นี้ <laughs> ดูแม่งลูกหลานซาตานที่อนาถที่สุดในโลกเลยไอ้เหี้ยมันก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ว่าแม่งเอ้ยผมว่าเราไปหาที่ซ่อนอยู่เพื่อ <laughs> เพื่อที่จะเติบโตกันดีกว่านะ โคตรเซ็งเลยกูอุ้ยอย่างเหี้ยเลยผมบอกเลยนะว่าถ้ายังเอากฎที่เรียกว่าการตายแล้วจบเกมนี่ก็จบไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ มาดูกันนะว่ากูจะโดนสูบพลังชีวิตหรือสูบพลังวิญญาณไปขนาดไหนนะท่านผู้ชมพลังวิญญาณกูหมดกูล้มเลิกเลยอ่ะเออแม่ง อย่างเซ็งเลยเดี๋ยวเอา buff ก่อนแล้วก็ไปหา buff เติบโตแล้วกันนะ โอ้ยเราไปหาพวกหนูท่อกินดีกว่านะพวกตัวเล็กๆเฮ้ยแม่ง เฮ้ยท่านผู้ชมตรงนี้มีของของเหลืออยู่นะของเหลือ เออยังเหลืองอยู่กินได้ เฮ้ได้ buff เจริญเติบโตแล้วอันนี้เราก็ไปหาที่ซ่อนตัวกันดีกว่านะ ผมจะรอให้ตัวเองหิวมากๆแล้วค่อยออกไปหากินนะดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำการจำศีลอยู่ที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินหวังว่าจะไม่มีใครบินมาเจอเรานะ ไปเดี๋ยวกูแอบมุมก่อน
Two thousand years later.
เอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็โตได้มาในระดับหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมผมก็ตอนนี้ก็กลายเป็นวัยรุ่นไปแล้วนะ โอ้โหตอนเป็นวัยรุ่นนี่เริ่มเท่ขึ้นอีกขั้นแล้วนะท่านผู้ชมมีเขาซาตานขึ้นแล้วนะไอ้เหี้ยกูนี่แหละดันเต้แต่คอกูก็ยังหักเหมือนเดิมนะ <laughs> ต้องไปตามหาเวอร์จิลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> กูจะตามหาทำไม อ่ะไม่ต้องมีหรอกนะเวอร์จิลตอนนี้กูอยู่ให้ถึงสองร้อยปีก็พอ โอ้ตอนนี้เราเริ่มหิวหิวเอามากๆเลยนะท่านผู้ชม เราต้องหาอะไรกินโอ้ยพี่มาแล้วพี่ดันต้วยนะ <laughs> พี่ดันถ้วยไอ้ดันถ้วยเฮ้ยดันถ้วย ไม่มีหรอกนะดันถ้วยมีแต่ดันถ้วยเนี่ยพี่พี่ดันจานนะ <laughs> ระวังพี่ดันจานนะดันถ้วยดันจานอุ้ยเชี่ยอินทรีแดง แย่ละ อินทรีแดงอยู่ตรงนั้นแล้วมันบินเร็วด้วยไงโอ้ยบินเร็วไปไหนวะไอ้เหี้ย อุ้ยบินอย่างเร็วเลยทำไมพวกมันบินเร็วกันจังเลย สรีระของเราไม่เหมาะกับการบินแน่ๆเลยนะโอ้โหโคตรแย่เลยอะบินดูเราบินดิ ปีสูงสุดของเรามีแค่นี้เองนะ เฮ้ยดันถ้วยดันถ้วยผู้นี้มาหาอาหารอยู่ มีเด็กให้ดันถ้วยกินหรือเปล่าหืม ตรงนั้นมี ศึกสงครามอะไรกันอยู่นะ โอ้นกอินทรีขนาดใหญ่ เราต้องหาอาหารซะด้วยสิ ไปเดี๋ยวเรากินอาหารตรงนี้ก็ได้นะ กินเศษๆตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เฮ้ยนั่นมันเผ่าพันธุ์ปีศาจเหมือนกันนี่ว่าแกใช่ชิวเวอร์หรือเปล่าวะ แก virgin หรือเปล่า <laughs> บินมาทำไมบินมาทำไมบินมาทำไม โอ้บินไม่ทันนะ แย่ว่ะ เฮ้ยมันมีกับดักน้ำแข็งนี่หว่าแปลว่าตัวนี้ล่าด้วยกับดักน้ำแข็งได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองดูนะเดี๋ยวเราลองดู ไปเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ใช่มีกับดักน้ำแข็งนะโอ้ยตอนนี้เราตอนนี้กลายเป็นอันนี้แล้วท่านผู้ชมราชาปีศาจแล้วไอ้เหี้ยดันต้วยนะดันถ้วยดันถ้วย <laughs> กูดันถ้วยมาแล้วไอ้น้องพี่ดันถ้วยมาแล้ว ดันถ้วย พี่ขอดันน้องหน่อยได้ไหมฮะ เออเออดันหน่อยดันหน่อยได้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 เหี้ยบินบินอย่างเร็วเลยแม่งเอ้ยไม่ทันมันนะ ลองดู ปุ๊บกับดักน้ำแข็ง โอ้ใช่จริงด้วยมันคือโซ่ล่ามนะไม่ให้ไปไหน โอเคมันคือโซ่ล่ามตามที่คิดเลยนะท่านผู้ชม ตายเถอะมึงอะฮะ หืม หืมขอร้องดิอ้อนวอนขอชีวิตนี่ไม่ทันแล้วตาย กินเลย เอ้ยเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรนะกับดักน้ำแข็ง มันเป็นโซ่ล่ามนะไม่ให้ไปไหนนะมึงเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูดันถ้วย <laughs> ดันถ้วย ดันถ้วยมาแล้วไอ้น้อง ตอนนี้เราใกล้จะหนึ่งร้อยปีแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยครั้งนี้มาว่ะจิตใจพี่ยังไม่แหลกสลายนะ พี่ยังไปต่อได้นะจิตใจพี่ยังเข้มแข็งแข็ง <laughs> แข็งยิ่งกว่าหินนะจิตใจพี่ตอนนี้ยังแข็งยิ่งกว่าหินอยู่นะท่านผู้ชม เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคได้กลายพันธุ์ด้วยนะ โอเค ได้ glimmer มาด้วยท่านผู้ชม glimmer ตรงไหน glimmer ส่วนที่เป็นเรืองแสงเหรอ ไม่ใช่จริงด้วย โอเคได้ glimmer มาด้วยโอเคโอเคโอเค เป็น glimmer แล้วแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นผู้สูงอายุเลยแล้วกันแล้วก็เป็นการกัดเร็วนะท่านผู้ชมเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกนะลดภาวะคนเป็นไข้เลือดออกของโรคโซนาเลียน <laughs> พี่ดันถ้วยมาแล้วไอ้น้องวู้ฮู้ เอาเฮ้ย มันทำไมไม่นั้นอ่ะ มันทำไมไม่ติดอ่ะ เอ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ อะไรกันอ่ะ เป็นไปไม่ได้ มูสาอันนี้มันนะ ใช้อันนั้นใส่นะคุกน้ำแข็งนะคุกน้ำแข็งไม่ติดนะเมื่อกี้ อ่าฮะจะเอาใช่ไหม นี่คิดจะเอาใช่ไหม นะ อะไรอะไร อะไรฮะคิดจะเอาวะเหรอ คิดจะเอาวะเหรอ ฮะคิดจะเอาไหมล่ะฮะ คิดดีๆก่อนที่จะทำอะไรน้อง คุกน้ำแข็งกูไม่มีเฉยๆนะ กูไม่มีคุกน้ำแข็งเฉยๆนะฮะหืม หืม อะไร เฮ้ยเราเหมือนไม่มีพวกเลยว่ะ ปลาไหลรัติการ <laughs> โดนปลาไหลรัติการเข้าไปเป็นไงล่ะ อ่าเรียบร้อยนะ ปลาไหลรัติการเขมือบไปแล้วตอนนี้ เฮ้ย กินสิ อืม เฮ้ยดีมาก ดีมาฉัน นี่คือศพของมันสินะทำไมมันหมุนแบบมันวะ เฮ้ยหมุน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  เอ้ย หมุนเลยไอ้น้องหมุนโชว์กินโชว์เลยอ่าฮ่าฮ่า สิ่งนั้นมันมังกรดาบนี่ฉันอยากรู้จริงๆว่าความแข็งแกร่งของฉันกับแกใครมันจะมากกว่ากัน เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่หนี เฮ้ยเรามีลูกน้องเป็นปลาไหลรัตติกาลนะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้บินหนีบินหนีมันบินหนีไปแล้ว เฮ้ยจะไปไหน คุมขังพี่คุมขังน้องแล้วไอ้น้อง <laughs> ไปไหนไอ้น้อง <laughs> ตายเถอะไอ้กาเรียบร้อยนะ <laughs> นี่สินะอาหารอันโอชะ <laughs> ของราชาปีศาจผู้นี้นะ กินเลย กูนี่แหละดันถ้วยนะ <laughs> อ่าข้ากระหายเลือดเนื้อของปีศาจเหลือเกินนะ ฉันอยากกินปีศาจเผ่าพันธุ์ปีศาจนะ ปีศาจนี่อร่อยหรือเปล่าเนื้ออร่อยไหม <laughs> อยากรู้จริงๆ อ่า แต่ฉัน ก็ตกลงมาและขังคุกเรียบร้อยตายคู่ กินเลย <laughs> ผมแล้วที่เป็นราชาปีศาจนะผมจะมาอาศัยอยู่แถวภูเขาไฟนะ ฮ่า ผมแล้วไงราชาปีศาจผู้นี้นะมาอาศัยอยู่แถวภูเขาไฟแล้วสมแล้วจริงๆที่เป็นดันถ้วยนะท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยแกคิดจะล้มล้างราชาปีศาจผู้นี้ได้งั้นเหรอ <laughs> ไอ้ไอ้เชี่ยแม่งตีไม่โดน ขอนั่งพักก่อน <laughs> นั่งพักก่อนแล้วกันนะตีไม่โดน เฮ้ยโซ่กักขังโซ่กักขัง เฮ้ยตีแรงจังตีแรงจัง อ่า อย่านะมึงอย่านะมึง เชี่ยแม่งตีแรงมากเลยอะไอตัวยุงเวนี่เนี่ย โคตรแย่เลย คุณผู้ชม แม่งเอ้ยแช่แล้วเราเราต้องรีบลงลาวาแล้วถ้าเรายังไม่อยากตายนะ อุ้ยลงลาวาแล้วอุ้ยฉุม เราต้องพักผ่อนก่อนนะไอยุงเวนนั่นแม่ง โอ้ยมันไส้วะเฮียแม่งมาอยู่ภูเขาไฟของกูได้ยังไงวะ โอ้ยตีไม่โดน ตาย เฮียตัวกูแม่งหันหน้าไปทางไหนวะเนี่ย ตายไหมเอาดิวะยืนสู้อ่ะ ตัวหานี่มึงบังอาจนัก อ้า ลงลาวาแม่งเลย มาสิวะ มาสิวะ มาสิวะมาสิวะ แม่งทำตัวห้าวจริงๆเลยนะ ทำไมไอ้พวกสัตว์กลายพันธุ์จากดินแดนม่วงนี่มันแรงจังวะตีแรงมากๆเลยนะแต่แต่ละตัวเนี่ยนะท่านผู้ชมตั้งแต่ยุงละ มังกรดาบมาท่านผู้ชม มันจะเอาปะวะ ตอนนี้เราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ววะเฮ้ยอีกนิดเดียว แม่งไม่สบอารมณ์วะ อยู่แถวนี้ได้ไงวะ ผมไม่สบอารมณ์เลย ที่มึงอยู่ตรงนี้ หืมหืมหืมไอ้มังกรดาบไอ้สัตว์ตายเถอะมึงอะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ติดเลือดออกด้วย โอ้ติดกระดูกหักอ่ะเรียบร้อยมังกรดาบไอ้ขี้กากเอ้ย เฮ้ยในที่สุดเราก็ฆ่ามังกรดาบได้แล้วนะท่านผู้ชมสักตัวหนึ่งไอ้เวรแม่งไม่สบอารมณ์เลยที่มันมาอยู่แถวนี้นะ เอาละครับท่านผู้ชมผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรสู้เราได้ละนะถ้าเป็นตัวบินนะท่านผู้ชมบินมานี่กูจับลากโซ่ตบจนตายนะเออพี่นี่สาย S นะ <laughs> เฮ้ยพี่สาย S จัดเลยนะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมหรือว่าอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะท่านผู้ชมหรือว่าชอบฉากไหนในคลิปนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้กูนี่แหละนะดันถ้วยนะเป็นราชาปีศาจไปแล้วนะบุตรแห่งสปาร์ตานะ เอาแหละบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะท่านผู้ชม ห้าพัน sub กำลังรอเราอยู่นะ มาทำให้ช่องเราเติบโตไปด้วยกันดีกว่านะ ใครที่ติดตามมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ